เอาละครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้ผมก็จะมาทำเป็น เมนูข้าวผัด ไข่ลาวานะครับทำง่ายๆอร่อยด้วยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนก็ ไปลองดูวิธีขั้นตอนการทำกันเลยครับไปดูเลยครับ ใส่น้ำมันลงไปแล้วนะครับแล้วก็ตามไปด้วยกระเทียมครับ เราเจียวกระเทียมให้หอมเลยนะครับ หลังจากนั้นเราใส่ไข่ครับ ก็ตีไข่ให้แตกเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเจียวให้ไข่มันแห้งไปสักพักหนึ่งนะครับ ได้แล้วครับ หลังจากนั้นเราใส่ข้าวสวยลงไปครับ ครับ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วดำครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ แล้วก็ผัดต่อครับ ก็ เกลือครับ แล้วก็น้ำตาลครับนิดหน่อย แล้วก็ผักของเราครับ แล้วก็หอมหัวใหญ่ โอเคได้แล้วครับหลังจากนั้นเดี๋ยวเราปิดไฟครับ ก็เอาข้าวไปพักได้เลยครับ อ่านี่นะครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นเราทำไข่ลาวานะครับ เอากระเทียมสับนะครับเราลงไปอีกนิดนึงครับ ก็หลังจากนั้นอันนี้ครับ อันนี้จะเป็นไข่นะครับไข่ไก่แล้วก็ใส่นมสดลงไปด้วยนะครับ เราจะทำเป็นลาวานะครับ นี่ก็ใส่ลงไปเลยครับใช้ไฟเบานะครับ เลยครับ ค่อยๆผัดไปนะครับ โอเค หลังจากนั้นใส่กุ้งที่เราพักไว้ใส่ลงไปเลยครับ โอเคครับ แค่นี้ครับ ปิดไฟเลยครับ ครับ เด้งๆเลยครับ เอาละครับเพื่อนได้เวลาชิมแล้วครับ ครับ เมนูไข่ ไข่ลาวาครับ ข้าวผัดไข่ลาวานะครับ ไข่มันนุ่มมากครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ จริงๆแค่ดูก็ดีใจแล้วละครับ โอเค สำหรับคลิปนี้เจอกันแค่นี้ครับ สวัสดีครับ บาย